ทำหัวข้อวิจัยอะไรดีเนาะมีคนทำหรือยังเออใครกำลังเขียนขอทุนเหมือนอาจารย์เนบ้างคะอยากขอทุนทำวิจัยไม่รู้ทำหัวข้อวิจัยอะไรดีนะคะแล้วเราอยากจะทำความเข้าใจเรื่องนี้มันว่ามันมีคนทำมากน้อยแค่ไหนเอ๊ะจะต้องใช้เครื่องมืออะไรดีนะอ๋อ เนคิดออกแล้วค่ะ เอ ไอ ช่วยค้นสายทบทวนวรรณกรรมไหมคะเขาสามารถทำสิ่งนี้ได้ค่ะไปดูกันค่ะ สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะคะอาจารย์เนค่ะสอนวิชาเอกการตลาดอยู่ที่มสธค่ะมีความสนใจเอา เอ ไอ มาใช้ในการวิจัยการตลาดการสื่อสารค่ะทบทวนกันนิดนึงนะคะถ้าใครดูคลิปที่แล้วของอาจารย์เนนะคะ AnswerThis ค่ะคำตอบใหม่ของการวิจัยค่ะ AnswerThis ช่วยเราเนี่ยเป็นการค้นทบทวนวรรณกรรมช่วยอ่านได้แต่วันนี้นะคะเนจะพาไปดูฟังก์ชันที่สำคัญเลยค่ะคือให้เขาค้นหาเรื่องราวที่เราสนใจเพื่อหาเป็นหัวข้อวิจัยแล้วก็นอกจากนี้นะคะอยากให้นะสรุปเรื่องนั้นให้เป็นภาพเป็น Diagram ทำได้ไหมทำได้สิต้องไปดูกันเลยนะคะแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นขอก่อนเหมือนทุกทีกดไลค์ให้เขาหน่อยนะคะจะได้แสดงว่าติดตามกันอยู่นะคะกดแชร์ไปให้กับคนที่ได้ใช้และสิ่งที่สำคัญนะคะกดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งค่ะเพื่อที่จะเจอกันเวลาที่อาจารย์เนมีคลิปใหม่มาเพราะบอกไม่ได้เลยอ่ะคลิปจะออกวันไหนดังนั้นต้องขอให้สั่นกระดิ่งแล้วติดตามกันไว้ติดตามกันให้ใกล้ชิดกว่านี้นะคะก็มาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันค่ะเราจะได้คุยกันแบบใกล้ชิดไงคะบอกเลยนะคะถ้าสมาชิกนะคะนี่จะมีของขวัญพิเศษมาให้เรื่อยๆนะคะใต้คลิปบริเวณ description ค่ะบางทีก็จะแจกเป็นพร้อมแจกเป็นคู่มือให้คนความจำเลยนะคะ answer this dot io ค่ะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยในการทบทวนวรรณกรรมค่ะนี่มีคลิปหลายอันของเขาแล้วนะคะลองไปดูวิธีสมัครได้เดี๋ยวเนทิ้งการ์ดไว้ให้แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้วยพิเศษมากๆเลยค่ะใครตามไปในลิงก์นี้นะคะจะมีส่วนลดให้ด้วยค่ะในการสมัครและเดี๋ยวนี้จะทิ้งลิงก์ของทุกคลิปไว้ใน description เลยนะคะให้ไปติดตาม AnswerThis ได้อย่างเป็นระบบเลยค่ะโดยที่ไฮไลท์ของ อี พี นี้นะคะจะเป็นเรื่องของค้นคว้าเพื่อหาไอเดียการวิจัยและการสรุปไอเดียนั้นให้เห็นเป็นภาพค่ะ เมนูนะคะของ AnswerThis นะคะฝั่งซ้ายเมนูที่สี่ค่ะนั่นคือ Search Paper ค่ะได้มีความสนใจอยากจะทำหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ เอ ไอ Chatbot ในกลุ่มของ e-commerce นะคะโอ้หัวข้อการตลาดมากๆนะนี่ก็อยากรู้ค่ะว่าเฮ้ยมันมีใครทำเรื่องนี้แล้วบ้างจะได้รู้ว่ามีปัจจัยไหนที่เอามาใช้เพราะนี่คือการวิจัยเชิงปริมาณค่ะดังนั้นเดี๋ยวนี้จะไป Search Paper กันเลยค่ะทุกคนกดคลิก Search Paper เลยค่ะแล้วเดี๋ยวมันจะมีนะคะช่องให้เราใส่คำถามค่ะซึ่งเนจะพิมพ์คำถามซึ่งต้องเป็นคำถามปลายเปิดนะคะการใช้ Search Paper นะคะเป็นการใช้ฟังก์ชันการถามคำถามปลายเปิดในหัวข้อที่เราสนใจค่ะนะดังนั้นสิ่งที่เนแนะนำคือสมมติว่าเนสนใจปัจจัยที่ส่งผลต่อการใช้ เอ ไอ Chatbot ใน e-commerce นะคะ นี่ก็แค่แปะชื่อหัวข้อที่เนสนใจค่ะ แล้วก็เติมให้มันเป็นคำถามปลายเปิดค่ะคำถามแบบนี้เขาเรียกคำถามปลายเปิดค่ะ หรือ Query ค่ะ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอที่โคลนนิ่งให้กับสมาชิกนะคะเนจะทิ้งบอทตัวหนึ่งไว้ให้ด้วยนะก็แค่เอาบอทเนี้ยค่ะ ไปใส่ Gemini ใส่ ChatGPT เพื่อปรับนะคะ ตัวแปรหรือหัวข้อที่เราสนใจนะคะ โดยที่บอทจะถามตอบกับเราเกี่ยวกับตัวแปรแล้วก็เกี่ยวกับหัวข้อนี้ค่ะ เราก็สามารถได้ query ออกมาได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวแถมให้กับสมาชิกไปด้วยเลยอ่ะเสร็จแล้วนะคะพอแปะ query เสร็จสิ่งที่เนชวนทำต่อไปค่ะ คือมาปรับที่ Search Filter ตัวนี้ค่ะ ปรับที่ Search Filter ตัวนี้นิดนึงว่าว่าเราต้องการสิ่งที่เราต้องการค้นนะคะ ต้องการค้นอะไร Research Paper ไหมนะคะ Web Search เอาด้วยไหมกำหนดฐานไหม เนื่องจากว่านี้เป็นหัวข้อที่เฉพาะเจาะจงค่ะนี่เอาทั้งหมดเลย เอาทุกฐานเลยค่ะรวมถึงที่ไม่เข้า quartile ด้วย เสร็จแล้วนะคะก็ให้ Submit Search ได้เลยค่ะนะหลังจากเลือกทุกอย่างแล้ว ซึ่งเนจะเอากว้างๆมากๆเลยค่ะ Submit Search เสร็จนะคะ เช่นเดิมค่ะ รอเวลานิดนึงให้เขาค้นค่ะ กระบวนการค้น ซึ่งไม่นานเลยค่ะ เนื่องจากว่าเนี้ยค่อนข้างเจาะจงมากๆเลยแป๊บเดียวอะค่ะ เห็นไหมคะ ออกมาแล้วค่ะ ซึ่งอันนี้เช่นเดิมนะคะ ถ้าเคยเคยดู AnswerThis นี่คือรูปแบบ Grid Form ค่ะ Grid ก็คือเป็นเรียงกันมาเลยนะคะ เราสามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ โดยคลิกคำว่า Show Detail ตรงนี้ก็อ่าน Abstract เพิ่มเติมได้ เราถ้าชอบก็เซฟไว้ คนเดี๋ยวรู้สึกว่าไม่หนำใจค่ะ เพราะว่า Show Detail เนี่ยมันเห็นแค่ Abstract เนาะนะ จะทำเป็น Table View ก็ได้เลยค่ะ ก็คลิกเข้าไปที่ตรง Table View ตรงนี้ค่ะนะเราก็จะได้ Table View แบบ ห้า ช่องมาละค่ะ นี่เนทำ Show Detail ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือตัว Show Detail ค่ะ นี่คลิก Show Detail เข้าไปมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะ ให้เราได้อ่าน Abstract เพิ่มเติม เสร็จแล้วก็คลิก Table View ค่ะ เราก็สามารถเพิ่มหัวข้อที่เราสนใจได้ แบบโปรนี่เพิ่มได้เรื่อยๆเลยค่ะ Key Finding วิจัยนี้พบอะไร วิจัยนี้ให้อะไรบ้าง เอา Data ขึ้นมาให้เราอ่านค่ะ แต่ละช่องแต่ละช่องค่ะ เพื่อให้เราได้สแกนแต่ละ paper คร่าวๆ ก่อนที่จะเลือกว่าจะ save paper ไหน หรือจะไป search หา พี ดี เอฟ ของ paper ไหน เพราะไม่ใช่ทุก paper จะมี พี ดี เอฟ ให้นะคะ อันนี้ถ้าแบบนี้ก็มี พี ดี เอฟ ให้ บาง paper ไม่มีเราต้องไป search หา ซึ่งแหล่งที่เราใช้นะคะ เป็นหลังพิงอยู่ตลอดก็ Google Scholar ค่ะ ยกเว้นว่าเราอยู่ในห้องสมุดมหาวิทยาลัยที่ Subscribe เยอะ จบกระบวนการนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้ตารางทบทวนวรรณกรรมแบบนี้ค่ะ ให้เราได้อ่านเกี่ยวข้องกับหัวข้อนี้ ซึ่งนี่ก็พบว่าเรื่อง เอ ไอ Chatbot ใน e-commerce ยังมีไม่เยอะเลยค่ะ search ออกมาเนี่ยได้แค่ประมาณ หกเจ็ด paper เท่านั้นเองก็นั้นก็เลยยังเป็นอะไรที่ยังน่าทำอยู่นะคะ นี่ก็จะไปนั่งอ่านก่อนนะคะทุกคนแวะ ฟังก์ชันต่อไปที่นี้ชวนทุกคนมาทำค่ะ คือทำ Diagram ค่ะ ในหัวข้อที่เราสนใจทำให้เห็นเป็น Diagram เพื่อทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ จากอันเดิมที่เราทำทบทวนวรรณกรรมแล้ว เดี๋ยวลองมาเป็น Diagram ดูบ้างค่ะ โดยที่นี้จะใช้ Query อันเดิมเป๊ะเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือหน้าจอของ Diagram ค่ะ จะมีรูปแบบ Diagram ให้เราเลือกเยอะเลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก่อนจะ create diagram นะคะ ต้องบอกสิ่งที่เราต้องการก่อน ซึ่งนี้จะแปะตัว query เดิมที่ใช้ตั้งแต่ตอน search นี่นะคะ แปะลงไปเลยค่ะ แปะ query เข้าไปตรงนี้ แล้วติ๊กถูกนะคะ เลือก diagram ที่ต้องการ นี่จะเริ่มจาก Flowchart ก่อนนะคะ เพื่อให้เห็นว่าอะไรมีผลต่ออะไรบ้างในหัวข้อนี้ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ คลิก generate diagram ค่ะ ระหว่างนี้รอเวลาแค่แป๊บเดียวเองค่ะ AnswerThis ก็จะสร้าง diagram ให้เราให้เราเห็นภาพนะคะ landscape ของการวิจัย ในหัวข้อปัจจัยที่ส่งผลต่อการใช้ เอ ไอ Chatbot ในกลุ่ม e-commerce ค่ะ นี่ค่ะ landscape ออกมาแล้วนะคะ เราเห็นเป็นภาพเลยอะทำให้เราเข้าใจนะคะว่ามีอะไรเกี่ยวข้องบ้าง มีตัวแปรอยู่เกี่ยวข้องอยู่ตัวแปร สามสี่ กลุ่มใหญ่ ๆ เลย ที่ส่งผลต่อการเลือกใช้ เอ ไอ Chatbot ลูกค้าจะใช้หรือไม่ใช้นะเขาจะมีทั้งเรื่องของปัจจัยด้านเทคนิคนะคะ ปัจจัยด้านความสะดวกอะไรต่างๆ ซึ่งทั้งหมดสามารถเซฟได้นะคะ สามารถเก็บเป็นโค้ดไปได้ ถ้าจะเซฟแค่กดเซฟตรงนี้ค่ะนะมีมีฟังก์ชันให้เซฟอยู่เป็น เอส วี จี ซึ่งเดี๋ยวในสาธิตให้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าขยายตรงนี้ปุ๊บมันจะมาเป็นโค้ดเลยค่ะ ซึ่งสามารถเอาโค้ดตรงนี้แหละค่ะ ไปแปะตัวที่มันแปลงเป็นภาพได้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนี้ไปลองทำต่อค่ะ เดี๋ยวจะไปเลือกรูปแบบที่เป็น Mind Map ต่อค่ะอ่า เดี๋ยวลองใช้ Mind Map กันดูนะคะ ก็ generate แบบเดียวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ Mind Map ออกมาแล้วค่ะ น่าสนใจนะ ก็จะเห็นนะคะว่ามีอะไรเกี่ยวพันยุ่งอีรุงตุงนางกับการใช้ เอ ไอ Chatbot ใน e-commerce บ้าง ก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ เจ็ด หก อย่างนะคะที่เกี่ยวพัน เดี๋ยวแนะนำอีกอันนึงที่น่าสนใจค่ะ คือการทำไทม์ไลน์ค่ะ ไทม์ไลน์จะรู้ว่ามันมีปัจจัยอะไรที่เกิดขึ้นในแต่ละปีที่ส่งผลต่อการใช้ เอ ไอ Chatbot บ้าง ไอ้คำถามเราเนี่ยแต่ละปีมันมีคนตอบต่างกันยังไง เดี๋ยวนี้ลองไปทำไทม์ไลน์เลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ออกมาแล้วนี่คือไทม์ไลน์กันก็จะบอกค่ะว่าเออแต่ละปีมันมีปัจจัยอะไรที่โผล่ขึ้นมาในการวิจัยบ้าง เป็นไทม์ไลน์เลยค่ะ ให้เราเห็น นี่คือการเซฟค่ะ กดเซฟลงไปแค่นี้มันจะออกมาแล้วค่ะ ไฟล์ที่ออกมาเป็นไฟล์ เอส วี จี ค่ะ นั่นคือไฟล์ภาพที่เราสามารถปรับแต่งได้นะคะ พื้นหลังมักจะเป็นพื้นหลังใส เราสามารถเลือกเซฟแล้วก็เอาไปแปะใน Word ใน PowerPoint ต่อได้ค่ะ ทุก Diagram สามารถเซฟไปได้หมดเลย แบบนี้นะคะนี่ก็เอา เอส วี จี ไปแปะใน PowerPoint เพื่อเอาไปใช้ต่อได้ค่ะ สรุป สอง นาทีสุดท้ายค่ะ ข้อดีของ AnswerThis ในฟังก์ชันที่อาจารย์เนแนะนำของวันนี้ก็คือ Search Paper แล้วก็ Diagram ค่ะ ข้อดีก็คือเมนู AnswerThis มันใช้ง่ายอะแล้วมัน Search ได้รวดเร็วนะคะ ดังนั้นเราสามารถใช้ Search Paper เพื่อหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ บอกเลยนะคะการ Search Paper ฟังก์ชันนี้ใช้สำหรับเพื่อ ทำทบทวนวรรณกรรมในหัวข้อการวิจัยที่เกี่ยวข้องอันนี้ดีที่สุดนะคะ โดยทำเป็น Query ทำเป็น Query แล้วก็ใส่หัวข้อการวิจัยไป เดี๋ยวสมาชิกนะคะไปรับบอทการสร้าง Query ได้ ซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้กับ เอ ไอ สายทบทวนวรรณกรรมที่ต้องใช้คำถามปลายเปิดได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวนี้แจกเป็นบอทไปเลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่วันนี้สาธิตให้ดูนะคะ คือการใช้ Diagram ค่ะ นั่นคือทำให้เราเข้าใจหัวข้อที่เราสนใจแบบเป็นภาพเนาะทำให้แสดงภาพออกมาให้เราเข้าใจ ซึ่งอาจารย์ได้สาธิตให้ดูทั้งรูปแบบ Flowchart เพราะมีปัจจัยไหนเกี่ยวข้องบ้าง และรูปแบบ Mind Map เราต้องคิดถึงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในรูปแบบที่เป็น Timeline นะคะ ให้เราเห็นว่าในแต่ละเวลามีปัจจัยไหนเข้ามาเกี่ยวข้องเพิ่มเติมบ้างในเรื่องนี้นะทำให้ดู สาม อย่างเลย แต่จริงๆเนี่ยเขามีเป็นสิบ
นะมีเยอะ
นะคะ ไปลงเล่นกันดูได้ค่ะ ข้อควรพิจารณาก็เช่นเดิมนะคะ ต้องใช้เมนูภาษาอังกฤษนะ เพราะเขายังต้องเป็นเมนูภาษาอังกฤษอยู่ ค้นหาวรรณกรรมได้เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้น อันนี้ เอ ไอ สายค้นวรรณกรรมทุกตัวเป็นเหมือนกันหมด แล้วต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ก็เท่ากันทุกตัวนะคะ เอ ไอ กลุ่มนี้นะ เขาพร้อมใจ เขาจับมือกัน เสียค่าธรรมเนียมเท่ากันหมดเลยค่ะ นี่เหมือนพวกกลุ่มที่เป็นสาย generative เอ ไอ เลยก็เสียค่าธรรมเนียมเท่ากัน ยกเว้นน้อง Grok ค่ะ น้อง Grok ของพี่อีลอนมัสก์อย่างเดียวที่เสียมากกว่าคนอื่น เป็นยังไงบ้างคะกับ สอง ฟีเจอร์ใหม่ที่อยู่ใน AnswerThis ค่ะเนี่ยว่ามันว้าวดีนะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์ทำให้เราเสนอหัวข้อวิจัย หรือเขียนเรื่องของการวิจัยที่เกี่ยวข้องได้เร็วขึ้น เข้าใจงานวิจัยเรามากขึ้นค่ะ อยากให้ลองไปใช้ดูนะคะ ใช้ง่ายไม่ยากเลย ถ้าใครคิดจะจัดไปแล้วนะสำหรับ เอ ไอ ตัวนี้อาจารย์เนทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะคะ แล้วรวมถึงลิงก์วิดีโออื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพราะการ์ดทิ้งได้แค่วิดีโอเดียว แต่ลิงก์เนี่ยทิ้งได้เยอะ แต่อาจารย์นี้ห้ามทิ้งนะคะ ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ รักกันแล้วห้ามทิ้ง แล้วใครลองใช้แล้วรู้สึกยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ มาแลกเปลี่ยนกันบ้างนะ มาคอมเมนต์บอกอาจารย์เนบ้างค่ะ มาอวดกันบ้าง ไปเอาวิดีโอที่โคลนนิ่งเหมือนกับชุดนี้นะคะ อาจารย์นี้มีแจกบอทสำหรับการสร้าง Query เพื่อใช้ถาม เอ ไอ ทบทวนวรรณกรรมค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ